ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แปลง สาธิตนะครับของ อำเภอกุดลังนะครับ ของอาจารย์นิพนธ์นะครับ ของอาจารย์นิพนธ์ ที่ทีมงานลงมาปลูกนะครับ ตอนนี้ได้สามเดือนนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นปลูกปลูกกันที่ วันที่ยี่สิบ กว่านะครับยี่สิบกว่าประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับเมษา นะครับ มาดูกันนะครับความสมบูรณ์นี่นะครับต้น ก็คือมันสามเดือนจากทีมงานเกษตรฟ้าใหม่นี่นะครับเกษตรฟ้าใหม่นะ ดูนะครับดูผมจะให้ดูรอบๆนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเออนี่ดูนะครับ วิธีการปลูกแบบแบบทีมงานฟ้าใหม่ของเรานะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ดูมุมกว้างนะครับมุมกว้างก็มีนะครับ เออ <coughs> นะครับ นี่เป็นช่องอ่าเป็นถนนที่เว้นไว้นะครับไว้สำหรับส่งน้ำเวลามันมันแล้งนะครับ อ่านะครับผมจะให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูหัว นี่ครับมันมันสามเดือนเนี่ย มันสามเดือนปกติสองเดือนมันก็ได้เท่านี้แต่เขตนี้เป็นเขตที่แล้งมากที่สุด นะครับของภาคอีสานแล้วแหละผมว่า นะครับ เนี่ยดูดูบางต้นนะครับมันจะสูงอย่างนี้เลย ดูให้ชัดๆนะครับอ่าเดี๋ยวสิ อ่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้กันนะครับเออนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวพาเดินดู ความอุดมสมบูรณ์ก็ยังมีอยู่นะครับมี เป็นความอุดมสมบูรณ์ ของ เกษตรฟ้าใหม่นะครับอันนี้ผมอยู่ด้านข้างของไร่นะครับผมไม่กล้าเข้าไปข้างใน เอาสักหน่อยก็ดีเอา เดินข้ามร่องมาอืม อุ้ยเจอ มันแรงมากครับมีเกิดบ้างไม่เกิดบ้างเป็นธรรมดา นะครับแต่เราก็ไม่ซ่อมนะครับ ปล่อยเลย เนี่ย ดูมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ มันสามเดือนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเราจะเดินผ่าดงมันไปอย่างนี้เลยครับโอ้ย นะครับ ดูให้ถึง มีที่ ล้างก็มีบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะดูหัวอีกสักพักหนึ่งจะพาดูหัวนะครับ ว่ามันจะมีหัวไหม นี่ครับดูกันเรื่อยๆขอดูต้นใหญ่ๆได้ไหม ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มีนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันจะมีหัวไหมต้นนี้ เดี๋ยวดูหัวกันไหมนะครับจะดูหัวไหม เดี๋ยวหาดูต้นที่มัน ไม่อายคนอ่ะ นะครับพอขุดมาน่ะไม่มีหัวในอายเลยนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกต้นต้นไหนดี เลือกต้นนี้ดีกว่า หรือว่าต้นนี้อ่ะเดี๋ยวผมหาเลือกสักต้นหนึ่งนะครับอ่ะรอสักครู่นะครับ แป๊บนึง